มะพร้าวน้ำหอมเย็นๆในมือของฉันนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆของเมืองไทยอย่างมากเลยแหละค่ะ ถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ฉันอยู่ริมถนนบ้านแพ้วพระประโทน ซึ่งที่นี่มีร้านขายน้ำมะพร้าวสดและของแปรรูปจากมะพร้าวน้ำหอมหลายอย่างเลยทีเดียวทั้งน้ำมะพร้าวสด มะพร้าวเผา วุ้นมะพร้าวและมะพร้าวถอดเสื้อ และมะพร้าวที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้มาจากบ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ นอกจากมะพร้าวน้ำหอมจะเป็นของขึ้นชื่อของบ้านแพ้วแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่อร่อยไม่แพ้กัน นั่นก็คือเมลอนค่ะ และตอนนี้ฉันมาอยู่ที่แหล่งปลูกเมลอนของบ้านแพ้วนั่นก็คือบ้านสวนพิสิทธิ์ว้าวทำไมฉันต้องมาที่นี่เลยนะคะ จะบอกให้ว่าเมลอนของที่นี่เขาทั้งหวานทั้งกรอบแบบนี้เลย และตอนนี้ฉันกำลังจะพาไปเข้าสวนกับพี่จอยนะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปดูเมลอนเขายังปลูกมะเขือเทศด้วย เดี๋ยวไปดูมะเขือเทศก่อน สามารถทานผลสดได้เลยนะคะ มันจะหวานหวานอืม อืม หวานเลยอ่ะคุณผู้ชม
เป็นเมลอนพันธุ์ลูกสีเขียวเนื้อสีเขียวลายตาข่ายค่ะ
อ๋อ
เราจะปลูกสองสาย สองถึงสามสายพันธุ์นะคะสลับกันค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองบ้างสีเขียวบ้างนะคะแล้วก็คือเมลอนอะอายุการเก็บเกี่ยวเขาตั้งแต่เพาะเมล็ดถึงตัดได้เนี่ยประมาณสามเดือน
อืม
เราก็จะมีเมลอนให้รับทานกัน
นี่คือเมลอนพันธุ์ไข่สีทองนะคะ ที่สวนพิสิทธิ์หนึ่งต้นแบบนี้ได้แค่หนึ่งลูก และช่วงนี้สีเหลืองเหล่านี้คือพร้อมจะตัดแล้วนะคะ แล้วขายยังไงบ้างคะตอนนี้
คือลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาซื้อเองที่สวนนะคะค่ะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกมาแล้วก็พร้อมจัดส่งให้
อ๋อ
ทั่วประเทศเลย
อืม อืม ทั้งกรอบทั้งหวาน อร่อยมากเลยค่ะ เห็นบอกว่ามีไอศกรีมด้วย นี่คือไอศกรีม homemade ใช่ไหมคะ ว้าว มาถึงที่นี่ได้กินไอศกรีม homemade แล้วถ้ามีคนสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมสวนแบบเคที่จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็สามารถปักหมุดเข้ามาได้เลยค่ะที่บ้านสวนพิสิทธิ์หรือว่าเข้ามาชมในเพจบ้านสวนพิสิทธิ์ก็ได้นะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ค่ะ
ขอบคุณพี่จอยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่บ้านแพ้วยังมีวัดสวยๆอีกวัดหนึ่งชื่อวัดหลักสี่ราชสโมสรนะคะ ที่นี่เป็นวัดสวยและเป็นวัดดังของสมุทรสาครแห่งหนึ่งเลยทีเดียว นี่เราก็เดินลอดท้องช้างนะคะ ซื้อดอกไม้ไปไหว้หลวงพ่อด้านบนค่ะ ในพิธีอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละปีนั้นนะคะท่าน้ำหน้าหลวงพ่อโตก็จะเป็นบริเวณลงไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ และใครที่เป็นปีชงในปีนี้นะคะ ก็สามารถมาแก้ปีชงตามความเชื่อได้ ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อโตอีกหนึ่งปรางนะคะ เป็นหลวงพ่อโตปางพ้นทุกข์ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็มีรอยพระพุทธบาทนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิม ลานพระพุทธเจ้าโปรดเศรษฐีทั้งเจ็ด เศรษฐีคนที่แปดก็คือเรานั่นเอง นี่คือหลวงพ่อโตองค์ใหญ่องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธานะคะ ท่านก็เป็นรูปลักษณ์ของหลวงพ่อโตนิกายมหายานค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหลวงพ่อโตมหายานค่ะ ซึ่งที่นี่องค์ท่านสวยมากๆเลยนะคะ ท่านเป็นหลวงพ่อโตมหายานที่สร้างขึ้นอยู่ในถ้ำจำลองสวยๆ ถ้าอยากจะเห็นเต็มๆตาก็มาดูกันได้เลยค่ะหลังจากที่ไหว้พระทำบุญมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะพาทุกคนไปตะลุยคาเฟ่กันค่ะ แต่วิธีไปนั้นต้องนั่งเรือค่ะ เขามีจุดบริการเรือของคาเฟ่ที่นี่เลยนะคะ ทุกคนจะต้องเอารถเข้ามาจอดบริเวณวัดตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีเรือให้เราไปฟรี ตอนนี้หิวมากแล้วค่ะ อยากจะกินอะไรสักหน่อย เอาละค่ะ หิวแล้วไปกินกันเลย ถึงแล้วค่ะทุกคนกับคาเฟ่ดังของบ้านแพ้ว สมุทรสาครนี่คือบ้านสวนพาฝัน must visit ค่ะ ที่นี่นะคะได้บรรยากาศแบบดีมากเลยแล้วก็เขาตกแต่งด้วยสวนมีต้นไม้อย่างลงตัวนี่มีการตกแต่งด้วยมะพร้าวแห้งด้วยนะคะไม่ได้ทิ้งนะคะ มาดูห้องแอร์ห้องนี้ค่ะ ว้าวโอ้สวยมาก เค้กนี่คือจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ อบสดๆในสวนมะพร้าวเลย น่ากินทุกอันเลยอ่ะ <gasps> น่ากินมาก และนี่คือเมนูอาหารที่เราสั่งในวันนี้นะคะ มีนี่เลย โอ้โห พิซซ่าหน้าคอหมูย่าง และนี่คือเครื่องดื่ม signature ค่ะ ชื่อว่าเมนูการะเกดช่วงนั้นเมนูแม่การะเกดของเขาดังมาก และเมนูนี้ก็ดังตามนะคะ นี่คือซี่โครงหมูตุ๋นค่ะ เค้กมะม่วง อร่อยมาก อ่านมาใน TikTok ส่วนนี้เค้กมะพร้าว อบสดๆ กลางสวนมะพร้าว แกงเขียวหวานไก่ ส่วนนี้ปอเปี๊ยะที่เขาบอกว่าอร่อยมาก กินเลยแล้วกัน ชื่อเมนูปอเปี๊ยะแม่ เพราะเป็นสูตรของคุณแม่ค่ะ เขียวหวานไก่ เข้มข้นมาก อืม กลมกล่อมอร่อยมาก I like it ได้เวลากินเค้กมะพร้าว signature ของบ้านสวนพาฝันแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาอบใหม่ๆทุกวัน และเป็นเมนูที่ขายดีมาก อืม มะพร้าวเน้นๆ และนี่คืออีกเค้กที่เราอยากจะลองค่ะ เค้กมะม่วงค่ะ กินเข้าไปด้านในแบบนี้นี่น่าจะเป็นซอสมะม่วงแล้วก็มะม่วงสดๆเลยนะคะ ฟินจนละลาย อร่อยมาก อืม ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำบ้านหนองสองห้องนะคะ คืออยู่กับติดกับที่จอดรถที่เราจะไปบ้านสวนพาฝันนั่นแหละเดินมาอีกนิดเดียวก็จะได้ชมนะคะ แบบนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้ดูทุกวันนะคะ อาจจะต้องชมด้านนอก แต่ว่าถ้าอยากจะเข้ามาชมก็สามารถติดต่อก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราคืนนี้แล้วนะคะ นี่คือ Coco Home Homestay บ้านแพ้วสมุทรสาคร ที่เราเลือกพักที่นี่เพราะว่าบรรยากาศสวนมะพร้าวที่อยู่ด้านหลังรายล้อมอยู่แบบนี้ และที่พักคืนนี้นะคะมีอยู่ สอง ห้องด้วยกัน และที่ชอบที่สุดคือ space ตรงกลางนี้แหละค่ะ ที่เราจะสามารถปาร์ตี้หมูกระทะได้แบบเต็มอิ่ม และเราก็ยังมีอาหารทะเลจากตลาดทะเลไทยมาด้วย และวันนี้เรามากันสามคน เครื่องดื่มพร้อมหมูกระทะพร้อม และห้องพักของเขานะคะ ต้องขอบอกว่ากว้างขวางมากห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีตู้เย็นมีทีวีให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ สะดวกสบายมาก และใครอยากมาพักก็อย่าลืม search ได้ Coco Home Homestay นะคะ ได้เวลาปาร์ตี้หมูกระทะแล้ว และนี่ก็คือ Memory of สมุทรสาครทั้ง สี่ EP ของเคที่ที่ได้พาตะลุยไปเที่ยวแบบจุใจกับความทรงจำดีๆที่สมุทรสาคร ขอบอกไว้เลยว่าแต่ละที่ที่เคพาไปนั้น ตัวเคที่เองชอบมากๆเลยเลยค่ะ ประทับใจสุดๆ ทั้งสนุกทั้งได้เรียนรู้ อาหารก็อร่อย และแถมนอนหลับสบายมาก ที่จังหวัดสมุทรสาครยังมีที่เที่ยวอีกมากมายที่รอให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันอยู่นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวสมุทรสาครกันนะบาย